ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ เราก็มาดูในเรื่องโจทย์ของเรื่องกราฟเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกราฟความเร็วกับเวลาเนาะความเร็วกับเวลานะคะ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยเขาให้เราหาระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ การกระจัดนะคะ แล้วก็อัตราเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ย แล้วก็ความเร่งที่เวลา 1 วินาทีกับ 7 วินาทีนะคะ ซึ่งจากทฤษฎีที่เราเรียนไปแล้ว ถ้าเป็นกราฟความเร็วกับเวลาเนี่ย เราจะสามารถหาระยะทางหรือการกระจัดได้จากพื้นที่ใต้กราฟถูกไหมคะ ซึ่งครูขออนุญาตแบ่งพื้นที่ใต้กราฟก่อนก็คือ ตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะครูให้เป็น S1 นะคะ แล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยมอีกที่หนึ่งก็คือเป็น S2 แล้วก็สี่เหลี่ยมคางหมูเป็น S3 แล้วก็สามเหลี่ยมสุดท้ายตรงนี้เป็น S4 นะคะ ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องหาพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดของการเคลื่อนที่ของวัตถุตรงนี้ถูกไหมคะ ครูขออนุญาตหาพื้นที่ใต้กราฟด้านบนที่เป็นบวกก่อนนะคะ ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟด้านบนของเราเนี่ย ก็คือมีทั้งรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็สามเหลี่ยมอันนี้อีกอันหนึ่งถูกไหมคะ ดังนั้นจากสูตรพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ของเราจะใช้ข้างบนเนาะเป็นบนแกน x อันนี้คือข้างล่างแกน x ถูกไหมคะอ่ะครูเขียนพื้นที่ใต้กราฟบนแกน x แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะให้เราไม่สับสนนะคะ มันก็คือพื้นที่ S2 บวกพื้นที่ S3 แล้วก็บวกพื้นที่ S4 นะคะ จากนั้นพื้นที่ S2 ของเราก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมคะ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ1ส่วน2คูณฐานแล้วก็คูณสูง นะคะ อันนี้รูปที่ 1 ส่วน S3 ของเรา S3 เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งสูตรพื้นที่ใต้กราฟสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ1ส่วน2คูณ ผลบวก ของ ด้านคู่ขนานถูกไหมคะ แล้วก็คูณสูง อันนี้คือสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง แล้วก็บวกกับ S4 ของเรา S4 เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วก็ขออนุญาตต่อข้างล่างตรงนี้นะคะ เขียนตรงนี้ไม่พอเนาะ ก็คือบวก1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า1ส่วน2ไอสามเหลี่ยมแรกของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสามเหลี่ยมแรกของเราก็คือเขียนไปก่อนเลย1/2คูณฐานของ S2 ก็คือ อันนี้เป็น2อันนี้เป็น4แล้วแสดงว่ามันห่างกัน2ใช่ไหมคะก็คือคูณ2สูงเท่าไหร่ล่ะก็คือสูง ตรงนี้15ถูกไหมคะ ก็คือคูณ15แล้วก็บวกกันกับตรงนี้1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานนะคะก็เป็น1/2คูณ ผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือด้านนี้กับด้านนี้ถูกไหมคะมันเป็นด้านขนานกันเนาะก็คือด้านหนึ่งตรงนี้ก็คือ15บวกกับอีกด้านหนึ่งด้านนี้สูงเท่ากับ20นะคะก็15บวก20คูณด้วยสูงเท่าไหร่ สูงตรงนี้ก็คือ เป็นคูณ ของเราก็คือด้านนี้นี่เองนะคะก็คืออันนี้4อันนี้เป็น6ก็คือห่างกัน2นะคะ คูณ2บวกกันกับ อันนี้ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน1/2คูณด้วยฐาน ก็คือ2นะคะฐานคือ2แล้วก็คูณ สูงเท่านี้20นะคะ เสร็จแล้วเราก็คือคูณปกติเลยอันนี้ครูขออนุญาต ไปเร็วๆเลยนะคะก็คือครูกดอันนี้ตัดก็คือ15บวกกับ15บวก20ได้35อันนี้ตัดก็คือบวก35ถูกไหมคะ มันคูณอยู่แล้วก็อันนี้หารอันนี้ก็ได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันก็เหลือ20สรุปคือ15บวก35บวก20ได้70หน่วยเป็นเมตรนั่นเองเพราะว่าเรากำลังหาระยะทางอยู่ถูกไหมคะหรือถ้าใครกลัวว่าจะใส่หน่วยไม่ถูกตรงนี้เวลาคิดเขียนตัวเลขตรงนี้นะคะก็ให้เราใส่หน่วยไปเลยสุดท้ายแล้วหน่วยตัดกันก็จะเหลือเมตรพอดีนะคะ ดังนั้นคำตอบของระยะทางของเราบนแกน x ก็คือข้างบนก็คือแค่นี้เนาะ เป็น70เมตรนั่นเองส่วนข้างล่างเราก็ต้องมาหาเพิ่มมาหาต่อนะคะ ครูเขียนว่าพื้นที่พทย่อมาจากพื้นที่เนาะ พื้นที่ ใต้กราฟ ด้านล่าง แกน x ก็คือพื้นที่ S1 นั่นเองถูกไหมคะ ตรงนี้ S1 ซึ่งพื้นที่ S1 ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมเหมือนกัน ดังนั้นก็มีสูตร1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ก็จะได้1ส่วน2คูณด้วยฐานก็คือ2ถูกไหมคะ อันนี้เป็น0อันนี้2ก็คือห่างกัน2เนาะ คูณสูง สูงก็คือสูงลบ15แสดงว่าอันนี้ตัดตัดก็เหลือลบ15หน่วยเป็นเมตร นั่นคือเราจะตอบได้แล้วว่า ตอบ ระยะทาง ของ การเคลื่อนที่ มีค่า อันนี้70บวกกันกับ15นะคะ บวก15ก็เท่ากับ85เมตรนั่นเอง ได้แล้วคำตอบ อันนี้เป็นหน่วยเมตรเนาะ คำตอบเสร็จแล้วอันนี้คือข้อกอไก่ ระยะทางเราได้ทั้งหมด85เมตร ที่ครูไม่เอาลบ15มา เพราะว่าอันนี้เป็นระยะทางเราไม่คิด ทิศทางเนาะ เราก็เลยไม่เอาเครื่องหมายมานะคะ เราเอาแค่ขนาดมาเฉยๆ โอเค ต่อไปข้อขอไข่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาการกระจัดที่ได้ทั้งหมด การกระจัดหาได้จากไหนก็คือจุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้นถูกไหมคะ ครูเขียนข้อขอไข่ การกระจัด เท่ากับจุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้น จุดสุดท้ายของเรา เราก็มาดู ซึ่งเราได้ระยะทางตรงนี้มาแล้วถูกไหมคะ ระยะทางบนแกน x เท่ากับ70เมตร แล้วก็ข้างล่างแกน x เนี่ยคือลบ15เมตรถูกไหมคะ ดังนั้นตรงลบ15เมตรตรงนี้มันคือระยะทางเริ่มต้น ส่วน70ตรงนี้ที่เราได้ก็คือระยะทางสุดท้าย เราเวลาคิดการกระจัดเราต้องเอาเครื่องหมายมาคิดด้วย ดังนั้นตรงนี้เป็นบวก70ถูกไหมคะ บนแกน x ตรงนี้เป็นบวก70แล้วก็เขียนเลยบวก70แล้วข้างล่างก็คือจุดเริ่มต้นเนาะ เป็นเริ่มต้น ไอ้ตรงนี้ที่เราหามาได้มันเป็นเท่ากับลบ15เราก็เลยได้บวก70ลบ15ก็จะเหลือ55นั่นเองถูกไหมคะ55เมตร บวก55เมตรเนาะดังนั้นทิศทางอันนี้เนี่ย มีทิศทางไปทางเดียวกันกับ การเคลื่อนที่นะคะ ทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะเพราะว่าการกระจัดเป็นบวกจะมีทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่นะคะเสร็จแล้วข้อ ค่ะนักเรียนต่อไปมาดูข้อคอควายกันนะคะข้อคอควายเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาอัตราเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้งหมดนะคะซึ่ง การที่เราจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือสูตรก็เป็น A ห้อย AV เท่ากับ d ส่วนเดลต้า t ซึ่งอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์เนาะดังนั้นเราจะต้องใช้ระยะทางส่วนด้วยเวลานะคะซึ่งระยะทางทั้งหมดของเราก็คือจากการที่เราจะหาจากข้อกอไก่อันนี้มาแล้วเราได้คำตอบมาแล้วนะคะแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เลยระยะทางทั้งหมดของเรามีค่าเท่ากับ85เมตรนะคะแล้วก็เอา85เมตรส่วนด้วยเวลา ในที่นี้ก็คือ เท่ากับ8วินาทีนะคะเห็นไหมเวลาสูงสุดของวัตถุที่เคลื่อนที่ได้ก็คือ8วินาทีแล้วก็หาร8วินาทีได้เลยเสร็จแล้ว85หาร8 80เป็น80นะคะก็ประมาณ10กว่า 10.62 เมตรต่อวินาที นะคะอันนี้คือเสร็จแล้วหาอัตราเร็วเฉลี่ยของวัตถุซึ่ง อัตราเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์นะเราไม่ต้องตอบทิศทางนะคะตอบแค่ขนาดแค่นี้พอ ต่อไปข้ององูเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาความเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะคะซึ่งความเร็วเฉลี่ยเนี่ยก็คือใช้สูตรคล้ายๆอันนี้เลยแต่ว่าเปลี่ยนจากระยะทางเป็นการกระจัดนั่นเองค่ะ งองู ความเร็วเฉลี่ยเท่ากับเดลต้า x ส่วนด้วยเดลต้า t ซึ่งเดลต้า x ในที่นี้คือการกระจัดถูกไหมคะการกระจัดของเราได้เท่ากับ เรารู้การกระจัดของเราแล้ว ก็คือที่เราหาได้มาเมื่อกี้ คือตรงนี้นั่นเองข้อขอไข่การกระจัดนะคะบวก55เมตรเราก็ใช้55เมตรส่วนด้วยเวลาก็คือ8วิเหมือนเดิมถูกไหมคะ เพราะว่าเวลา8ลบ0ยังไงก็ได้8วิถูกไหมคะดังนั้น55ส่วน8กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วได้ประมาณ 6.8 เมตรต่อวินาทีนั่นเองอันนี้เป็นความเร็วเนาะซึ่งความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นปริมาณเวกเตอร์เราต้องตอบทิศทางด้วยอันนี้ ได้ 6.8 ก็คือเหมือนเป็นบวก 6.8 ดังนั้นทิศทาง ไปทางเดียวกันกับการเคลื่อนที่นะคะความเร็วเฉลี่ยเนาะ ต่อไปข้อจอจานเขาบอกว่าให้เราเนี่ย หาความเร่ง ที่วินาทีที่เวลา1วินาทีแล้วก็ที่เวลา7วินาที เรามาดูความเร่งที่เวลา1วินาทีกันก่อนซึ่งความเร่งเนี่ยเราสามารถหาได้จากความชันของกราฟนั่นเอง โดยเราอาจจะคิดความชันของกราฟในช่วงเวลา0ถึง2วินาทีก็ได้ซึ่งเวลา1วินาทีเนี่ยจะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางระหว่าง0ถึง2วินาทีถูกไหมคะเนี่ยถ้าดูจากกราฟ1วิของเราจะอยู่ประมาณนี้เนาะเพราะอันนี้เป็น0เป็น1อันนี้เป็น2ถูกไหมคะซึ่งเขาให้หาที่จุด1วินาทีความชันตรงเนี้ยมีค่าเป็นเท่าไหร่โดยปกติแล้วถ้าเป็นความชันของกราฟอันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามบนเส้นเนี้ย จะมีค่าความชันเท่ากันเนาะดังนั้นเราสามารถหา ตั้งแต่เวลา0ถึง2วิก็ได้เราก็จะได้ความชันที่เวลา1วินาทีได้เท่ากันเหมือนกันนะคะ ครูลองหาที่ เวลา0ถึง2วินะคะ เราก็จะได้ความ ชันกราฟ เท่ากับ ก็คือเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ถูกไหมคะเดลต้า y ของเรา วุ่นๆหน่อยนะคะ เดลต้า y ของเราก็คือ แกน y ตรงนี้ แกน y จุดสุด y 2ลบ y 1ก็คือที่2วิ ก็ได้ y เป็น0ถูกไหมคะก็เป็น0ลบกับ y 1ก็คือเป็นลบ15ก็ลบกับลบ15มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ หารด้วยเวลาก็คือ2ลบ0วินาทีครูขอคิดในช่วงเวลา0ถึง2วินะคะเราก็จะได้เป็น ความเร็ว ขอโทษค่ะความเร่งที่1วิเหมือนกันนะคะ จากนั้นได้ บวกลบเจอลบเป็นบวกบวก15หารด้วย2นะคะซึ่งบวก15หาร2ก็จะได้ประมาณ 7.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ถูกไหมคะอันนี้ก็คือความเร่งที่1วิ ดังนั้น ความเร่ง ที่ t เท่ากับ1วินาทีเท่ากับ 7.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเองซึ่งตรงนี้มีค่าเป็นบวกเนาะแสดงว่าทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่นะคะ เสร็จแล้วเข้าจอจานที่ความเร่ง1วินาที ต่อไปเขาบอกว่าให้หาความเร่งที่7วินาทีด้วย เราก็หานะคะ ครูขอเขียนบอกมาตรงนี้นะ ความเร่ง t เท่ากับ7วินาที นะคะ ซึ่งที่จุด7วินาทีเนี่ย ครูก็สามารถ7วินาทีอยู่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งครูก็สามารถหาความชันของกราฟตั้งแต่6วินาทีถึง8วินาทีก็ได้ เราก็จะได้ความชันกราฟที่7วินาทีเหมือนกันนะคะ ความชัน เท่ากับ เดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ถูกไหมคะ ก็คือ y 2ลบ y 1 y 2ตรง8วิ ตรงนี้ก็คือเป็น0แล้วตรง6วิ ตรงนี้ก็เป็น20นะคะ ดังนั้น0ลบกับบวก20นั่นเอง มีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาที หารด้วย8ลบ6ถูกไหมคะ ครูใช้ตั้งแต่ ช่วงเวลา6ถึง8วินาทีเนาะ เราก็จะเหลือลบ20หารด้วย2นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือจะเป็น10นั่นเอง เมตรต่อวินาที ซึ่งขอโทษค่ะ มันเป็นคำตอบลบ10ถูกไหมคะ ดังนั้นทิศทางที่ ความเร่งตรง7วินาทีที่เวลา7วินาทีเนี่ยมี ทิศของความเร่งตรงกันข้าม กับการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะในข้อที่2เกี่ยวกับกราฟความเร็วกับเวลานะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือระยะทางเนี่ยเราสามารถหาได้จากกราฟความเร็วกับเวลาได้เหมือนกัน โดยการที่เราหาพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง ส่วน พวก ความเร่งนะคะ เราสามารถหาได้จากความชันของกราฟความเร็วกับเวลานั่นเองค่ะ ส่วนอัตราเร็วหรือความเร็วเราจำเป็นที่จะต้องรู้การกระจัดหรือระยะทางก่อน ถูกไหมคะ เราถึงจะนำมาหาความเร็วและอัตราเร็วได้ โอเคค่ะ ข้อที่2